สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 นะครับ 23 เมษายนนะครับ ก็ความร้อนก็ยังไม่ผ่อนคลายนะครับ โลกยังหัน ส่วนกลางเข้าหาดวงอาทิตย์อยู่นะครับก็ค่อยๆผ่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะอากาศร้อน เนื่องจากอากาศร้อนก็ มวลอากาศเนี่ย มาอากาศร้อนจะ ลอยขึ้นสู่เบื้องสูงอย่างเร็วนะฮะอย่างเร็วก็ทำให้เกิดพายุนะฮะพายุก็เรียกพายุโซนร้อนนะฮะ คือพายุหมุน กลุ่มย่อยๆนะ ก็ทำให้เกิดอาจจะบางภาคนะภาคเหนือภาคอีสานอาจจะเกิดฝน แล้วมีลูกเห็บลงมานะเนื่องจากความร้อนยกขึ้นไปลอยขึ้นไปเร็วมากเมื่อกระทบความเย็นนะ ไอน้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็อาจจะตกลงมาเนื่องจากน้ำหนักเยอะก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่อง3ตัวมาตัวเลขล่างบ้างนะครับเลขล่างบ้างนะครับ เราได้ทราบแล้วว่านะฮะ โลกเราเข้าสู่ยุคใหม่นะครับที่จริงมันเข้าสู่ยุคเปลี่ยนจากยุคอนาล็อกนะฮะ มาเป็นยุคดิจิตอลในยุคเริ่มแรกตั้งสมัยผมจำได้ท่านทักษิณออกมาพูดนะฮะทักษิณในสมัยรัฐบาลทักษิณนะครับ ท่านออกมาพูดว่าโลกมันจะเข้าสู่ยุค จากเปลี่ยนจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับ ถ้า เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสมัยผมเด็กๆเนี่ย นะเป็นนักเรียนเด็กๆเนี่ยได้ยินผู้ใหญ่ท่านว่าโลกมันจะเปลี่ยนจากยุคมาเป็นยุคพระศรีอานนะคงเคยได้ยินคำนี้นะฮะ ก็น่าจะคำว่ายุคพระศรีอานก็น่าจะ มันเปลี่ยนยุคใหม่นะมันค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ จากยุค ดั้งเดิมนะครับจากอนาล็อกเปลี่ยนมาเป็น ยุค เปลี่ยนจะเป็นยุคใหม่ก็มี ระบบใหม่ๆเข้ามานะครับอย่างเช่น การสื่อสารเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าการสื่อสารสมัยก่อนเนี่ย การจะ ไปต่างประเทศเนี่ย ต้องลงเรือลงขึ้นรถลงเรือไปพอยุคใหม่นี้เราสื่อถึงกันได้นะครับ ด้วย นะครับด้วย Facebook นะครับ ซึ่ง Facebook นี้ก็ต้องอาศัย เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ การสื่อสารนะการสื่อสารเนี่ย มี Facebook เข้ามานะครับในยุคแรกๆนะครับผมก็เริ่มศึกษานะครับ ตอนนั้นก็ยังทำงานอยู่นะครับ ซื้อมีอินเทอร์เน็ตเข้ามานะ จากยุคธรรมดาก็มาเป็นยุคอินเทอร์เน็ตก็จะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่น Facebook นะครับ แล้วก็มาไวๆนี้ก็มี TikTok มี Line นะครับ TikTok นี่จะเป็นของ น่าจะเป็นของจีนนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดก็ต้องขอโทษนะ Line จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับมีแพลตฟอร์มขึ้นมาเยอะแยะนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับจะเปลี่ยนไปอีกอย่าง Facebook ก็จะเปลี่ยนไปเป็น Meta เป็นยุคโลกเสมือนจริงนะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงมาทั้งระบบเงินตรานะครับการสื่อสาร การค้าต่างๆจะเห็นว่าการเงินก็ มันมีระบบดิจิตอลเข้ามา คือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเงินบาทดิจิตอลมาตั้งแต่ปี 2561 นะครับ การศึกษานี้เขาเรียกโครงการอินทนนท์นะครับผมก็ติดตามมาตั้งนานแล้วนะครับก็พยายามเข้าไปดูนะครับก็มาเริ่มเข้าใจบ้างเล็กน้อยนะฮะ ตอนสมัยรัฐบาลนี้ที่ว่าจะแจกเงินดิจิตอลนะครับ มันก็เป็นไปได้นะฮะเป็นไปได้ เพราะว่าเราเข้าสู่ยุคนี้แล้วนะครับ เพราะนั้นท่านทั้งหลายเนี่ยจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมหรืออาจจะแก่กว่าผมหรืออาจจะเท่าน้อยกว่าผมนะฮะ คืออย่างไรเราก็ต้องติดตามข่าวสารนะครับบางคนถามว่าเธอเล่น Facebook หรือเปล่าก็บอกไม่เล่นนะครับทำไมอ่ะ ก็ Facebook หรือ มันให้ความรู้กับเราจะเข้าไปดูเรื่องอะไรก็ได้นะฮะ คือการเรียนรู้เนี่ยนะครับมันไม่มีข้อจำกัดวัยนะครับ เรายิ่งเรียนรู้ยิ่งเยอะๆนะครับความรู้เราก็จะเพิ่มมากขึ้น เมื่อความรู้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนผมมีเพื่อนอยู่คนนะเพื่อนผู้หญิงแกไม่ค่อยกล้าจะพูดนะแกบอกว่าแกไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็เวลาคนเขาคุยกันแกก็ ปากค้างฟังนะครับ บอกเอาอย่างนี้เธอไปอ่านหนังสือเยอะๆนะครับอ่านหนังสือเยอะๆหนังสือ เขาก็ไปทำตามนะเขาก็ไปอ่านหนังสือไปศึกษาอะไรเยอะแยะเยอะแยะไปหมดพอตอนหลังกลายเป็นคนคุยเก่งไปนะเพราะอะไรฮะเพราะเกิดความมั่นใจในตัวเองนะครับเพราะมีความรู้ เพราะนั้นเรานะฮะต้องอย่าปล่อยให้ เทคโนโลยีมันกินเราฮะเราต้องศึกษาตามมันนะครับ รู้มากบ้างน้อยบ้างก็เข้าไปศึกษาดูนะครับ ตอนนี้ผมจะมาพูดเรื่อง การออกสลากของรัฐบาลเนี่ยนะ ตัวเลขที่ใช้ออกสลากมันก็มีตั้ง0 1 2 3 4 6 7 8 9นะครับ ก็มันก็เป็นเลขธรรมดานี่แหละ ผมก็มาประเมินดูว่า การทำหวยหรือบังคับ ผม จะเรียกว่าบังคับก็ไม่ถูกนะคือการหาความน่าจะเป็นนะฮะที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยคือความน่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้นะครับตามหลักคณิตศาสตร์ ก็เรียกความน่าจะเป็นนะครับ ก็คือเรานำตัวเลขที่มันออกบ่อยๆนะครับ ในตัวเลข0ถึง9เนี่ย บางเลขมันออกไม่บ่อยนะอย่างเช่นข้างล่างเลข1เนี่ยจะออกน้อยกว่าเพื่อนเลยฮะถ้าสังเกตดูนะ จากตั้งแต่หวยออกมาเนี่ย600กว่างวดเนี่ยนะฮะ600กว่างวดเนี่ยเลข1นี่จะข้างล่างจะออกน้อยนะฮะมีบางเลขที่ออกน้อยและบางเลขที่ออกบ่อย เราก็นำตัวเลขเหล่านี้มาประเมินนะมาประเมิน มาเข้าโปรแกรมตรวจสอบดูนะครับ เพื่อจะดูความน่าจะเป็นนะฮะ เพราะนั้นเลขที่ผมจะนำเสนอก็คือความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นแล้วมันก็ความเป็นไปได้มันก็มีอยู่สูงนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เราตรงนี้เราสามารถนำมาทำได้นำมาคาดคั้นหรือนำมาตรวจสอบดูความน่าจะเป็นได้ว่ามันโอเคไหม ถ้าจะนำมาใช้ความเสี่ยงมันมีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ การออกลอตเตอรี่ของรัฐบาลหรือลูกที่จะหล่นลงมานะครับ ที่ตรงนั้นตรงลูกที่บังคับให้หล่นลงมาเนี่ย เราไม่สามารถจะไปบังคับได้นะฮะคือไม่สามารถจะไปบังคับได้คือไป control หรือไปควบคุมไม่ได้นั่นเองนะครับ ดังนั้น เลขที่เรานำมาหาเนี่ยมันอาจจะสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องกับเลขที่หล่นลงมาก็ได้นะครับ ความน่าจะเป็นแต่ความน่าจะเป็นมันเป็นไปได้สูงโดยใช้สถิติเดิมมันก็โอเคอยู่ ก็พอจะนำมาใช้ได้ ก็นี่ก็ยังดีนะฮะที่หวยรัฐบาลไทยเรายังใช้ออกแบบ manual อยู่นะครับ manual ก็คือว่า ให้มันโดยคำว่า manual ก็คือ <laughs> ใช้มือเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรกล 100% หรือใช้อิเล็กทรอนิกส์ 100% นะครับ หวยไทยหวยลาวเนี่ยก็ยังเป็น manual อยู่เราก็ยังพอที่จะเล่นได้ ทีนี้ถ้าหากว่ามันเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่นหวยเวียดนาม อย่างเวียดนามมันมีเวียดนามฮานอยแท้นะครับแต่ฮานอยปลอม นะครับในแพลตฟอร์มต่างๆที่ พวกคุณพวกเราทั้งหลายเข้าไปเล่นกันเนี่ยพวกฮานอยโน่นฮานอย VIP ฮานอยอะไรต่ออะไรเยอะแยะนะ เลิกเลยครับ ผมเตือนนะเลิกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาตั้งโปรแกรมไว้ได้จะให้มันออกอะไรนะฮะ พวกฮานอยที่ใช้อิเล็กทรอนิกส์ออกนะครับ มันไม่ใช่ฮานอยของประเทศเวียดนามแท้ๆนะฮะฮานอยเช่น VIP ฮานอยพิเศษฮานอย อะไรต่ออะไรทั้งหลายแหละเนี่ยก็คนไทยก็นำมาออกเองนะฮะนำมาออกเองแล้วก็ตั้งชื่อเป็นฮานอย พวกเราก็หลงเข้าไปเล่นนะครับ สู้ไม่ได้หรอกครับสู้ไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะเพราะเขาตั้งโปรแกรมไว้บังคับไว้ได้ให้ออกอะไรได้ ตอนนี้ให้ออกเนี่ย มันไม่ได้ให้ออก เลขที่เราเล่นนะแต่หมายความว่า เขาบังคับว่า เมื่อเวลาคือแทงฮานอยต้องแทงก่อนที่หวยจะออกใช่ไหมครับ คือเขาจะตั้งโปรแกรมประเมินว่าเลขตัวไหนที่ คนเล่นน้อยที่สุดนะก็จะไปออกเลขนั้น ดังนั้นเมื่อเปิดขึ้นมาครั้งถ้าเป็นไฮโลเขาเรียกว่ากินทุกเปิด กินทุกเปิด คือเมื่อวันออกมาแล้วเนี่ยออกมาแต่ละครั้งเนี่ยเจ้ามือต้องได้กำไรทุกครั้งที่ออก นะ ก็คือว่าเขาตั้งโปรแกรม ตัวเลขให้มันออกกับเลขที่คนเล่นน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็คือจ่ายน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ดังนั้นเขาจึงกินกำไรทุกเปิด ผมเลิกเล่นมาตั้งนานนะมาคิดได้ตรงนี้ผมก็เลิกเล่นนะพวกฮานอยพวกอะไรพวกนี้เลิกเล่นก็เล่นหวยไทยอย่างเดียว เพราะหวยไทยมันยังเป็นแมนนวลอยู่นะฮะยังเป็นแมนนวลพอจะเล่นได้ ถึงแม้โอเค บางอย่างกองสลากอาจจะทำ บังคับให้เลขบางเลขหล่นลงมาได้แต่มันก็ไม่ค่อยชัวร์เสมอไปเหมือนกับออกด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คือถึงบังคับได้ก็บังคับไม่ได้ 100% นะครับ ดังนั้นผมก็จึงรวบรวมเลขที่ออกบ่อยๆนำมาทำ เป็นเลข3ตัวล่างซึ่งทำไมต้อง3ตัว บางคนขอ4ตัว4ตัวมันเยอะไปที่จะมาทำนะถ้า3ตัวล่างเนี่ยถ้าเราจะไปทำเลข2ตัวเนี่ยเราไปจับคู่กับ เลขที่มันไม่มี3ตัวคืออีก7ตัวเนี่ยไม่ได้3 7 21กลับไปกลับมาก็42รวมทั้งตัวมาเองอีก9นะก็เป็น51ซึ่ง51ชุดก็พอจะสู้กับเจ้ามือได้ใช่ไหม สมมติเขาจ่าย70 บาทเนี่ยเราเล่น51ตัวเนี่ย นะครับถ้า3ตัวมันมาตัวมันถูกมาตัวหรือ2ตัวมันถูกแน่นอนนะมันถูกแน่นอน อันนั้นก็คือเวลาผมเล่นผมก็ใช้หลักการนี้นะครับคือเอาให้มากไว้ก่อนคือใช้แหจับปลา นะครับ โอเคก็พูดมาถึงตรงนี้แล้วทุกท่านก็คงจะพอเข้าใจว่า ในเมื่อ นะครับ หวยนะ มันออกมาเป็นก็ยังหวยไทยก็ยังออกมาเป็นแมนนวลอยู่ คือไม่ได้เป็นดิจิตอล 100% ก็คือไม่ได้บังคับให้ออก ได้ง่ายๆ 100% ก็คือปล่อยหมุนให้มันหล่นมาตามบุญตามกรรมนะครับ แต่ในตามบุญตามกรรมนั้นอาจจะบังคับได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะบังคับให้มันหล่นลงมาได้นะครับ เช่นบังคับให้เบิ้ลบังคับให้ตองอะไรพวกนี้ นะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยทำได้นะครับแต่จะทำหรือไม่ผมไม่ทราบ อันนี้เราก็ประเมินเอาเองนะครับ อันนี้เมื่อเป็นดังนั้นนะครับเราก็นำตัวเลขที่มันออกบ่อยๆนำมาประเมิน เพื่อให้สอดคล้องกับเลขที่มันออกนะ ใน EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 34 ผมจะพูดถึงเลข2ตัว3ตัวนะครับ มาอย่างน้อย1ตัวหรือมา2ตัวเป็นเลขล่างนะครับ โดยตรวจสอบมาตั้งแต่ปี58เลยนะครับ คือจริงๆแล้วผมทำหวยจริงๆจังๆมาตั้งแต่ปี58นะทั้ง58ก่อนนั้นก็ทำแต่ก็ไม่ได้ทำเพื่อ ทำเล่นเองนะฮะ ก็ยังใช้แมนนวลอยู่ มาตอนตั้งแต่ปี57 58เนี่ยมาเริ่มใช้โปรแกรมนะเพราะโปรแกรมเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะนะฮะมันตรวจสอบได้เยอะ เราจะตรวจสอบได้ปุ๊บปั๊บเลยนะครับ ส่วนถ้าทำด้วยแมนนวลคือใช้ด้วยมือนั้นน่ะมันก็โอเคนะบางคนก็เริ่มทำหวยก็ใช้มืออยู่ ใช้มืออยู่ การทำหวยก็คือดูสถิตินะฮะดูสถิติของเลขที่ผ่านมาที่มันออกมาตั้งแต่ต้นนะฮะ ซึ่ง ตั้งแต่ต้นของในโปรแกรมเนี่ยมันมี600กว่างวดนะ600กว่างวดผมจำไม่ได้เท่าไหร่นะ อันนี้แต่นี้ผมนำมาตรวจสอบแค่196งวดนะครับคือเริ่มตั้งแต่ปี58ก็ลองดูนะฮะ ในเลขชุดนี้เรานำเลขที่มันออกบ่อยๆนะครับมาประมวลผลนะครับ ส่วนประมวลแล้วจะไปตรงกับเลขที่หมุนแล้วตกลงมาหรือไม่นั้น เราไม่สามารถบังคับตรงนั้นได้นะครับ แต่ตัวเลขที่นำมาประมวลเนี่ยเราตรวจสอบหรือบังคับมาได้ แต่ รัฐบาลออกหมุนวงล้อเนี่ยมันจะหล่นเลขอะไรนั้นเราไม่สามารถบังคับได้ สองอย่างที่เราไม่สามารถบังคับได้ก็คือออกเบิ้ลอย่าง3ตัวบนเนี่ยเบิ้ล หรือไม่เบิ้ล นะครับเบิ้ลตองหรือไม่เบิ้ล และก็ บังคับให้มันหล่นเลขอะไรมาไม่ได้นั่นเองนะครับ ในทางของเราแล้วก็เพียงแต่ว่านำเสนอในสิ่งที่น่าจะเป็น ภาษา คณิตศาสตร์เรียกความน่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้นะครับ คำว่าความน่าจะเป็นก็คือเราใช้กฎธรรมชาติขึ้นมานะครับสมมุติว่าเราโดยใช้เหรียญที่มีหัวมีก้อยเนี่ยนะถ้าเราไม่ถ่วง ถ้าเราโยนแล้วลงไปให้ตกลงไปให้มันตกลงไปแล้วการเกิดหัวกับเกิดก้อยเนี่ยมันจะอยู่ในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันก็คือว่าถ้าโยน100 ครั้ง มันก็จะประมาณ 50-50 นะครับซึ่งอาจจะเกินไปบ้างทางหัวอาจจะเกินไปบ้างทางก้อยอาจจะเกินไปบ้างก็ไม่มากนะครับนี่ก็คือโดยธรรมชาติ แต่ถ้าถูกบังคับเนี่ย ถูกบังคับหรือถ่วงน้ำหนักเนี่ยอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง โอเค ผมก็พูดมา เยอะท่านก็พอเข้าใจนะฮะเพราะนั้นท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ พยายามติดตามข่าวสารนะครับ เล่น Facebook เข้าไปดูไปหาความรู้ดูนะครับ มันให้ความรู้เราทุกด้านนะครับอย่างผมจะทำกับข้าวเนี่ย สมมติจะยำผมตอนนี้ผมอยากจะกินน้ำพริกข่า พริกข่าผมเคยคนลำปางเคยทำให้กินผมก็ติดใจเนาะ คนลำปางก็เคยทำให้กินก็ติดใจมันหอมดีแล้วผมปกติผมก็ชอบขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่แล้วเนาะ มันคล้ายๆเป็น สมุนไพรนะ ผมก็ลองตำแต่ตำน้ำพริกข่าเนี่ยผมก็ไม่รู้เขาทำยังไงผมก็เข้าไปใน Google นะฮะเข้าไป Google แล้วพิมพ์หาว่าน้ำพริกข่า มันก็มีหลายตำราแล้วก็นำมาทำได้ ดังนั้นบางคนที่อ้างว่าโอ้ยผมไม่เล่น Facebook มัน <laughs> แล้วแต่เหตุผลคนนะ ก็คือถ้าไม่เล่นก็คือท่านไม่ยอมศึกษาอะไรนะฮะท่านไม่ทดลองอะไรเลยปล่อยไปตามยถากรรมก็เป็นคนไม่ทันโลก อย่างน้อยให้มันทันนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ ความรู้เราศึกษากันได้หมด โอเค ผมพูดมาซะมากมายนะ ตอนนี้เรามาเข้าเลขที่ผมไปประเมิน ไปตรวจสอบเลขที่มาบ่อยๆ3ตัวมาล่าง1ตัวหรือ2ตัวนะครับ เริ่มตั้งแต่งวดที่1เลยปี58นะครับ เห็นว่าเลข2ตัวล่างเนี่ย สีเขียวสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ สีน้ำเงินเป็นหลัก10สีแดงเป็นหลักหน่วย ในปี58ก็จะอยู่ทุกเลขเลยนะครับ อาจจะเอามาทำ3ตัวเอามาทำ2ตัวได้9ชุดนะฮะ ทำยังไงฮะก็ไปเขียนเอา ยกตัวอย่างอย่างเช่นงวด24เนี่ย021เนี่ย เราจะทำ9ชุดทำด้วยมือแล้วก็จับอย่างเงี้ย0 2 0 1 2 1ใช่ไหมก็ได้3คู่กลับไปกลับมาด้วยเป็น6ไม่ใช่9นะ นอก9ด้วยก็คือเบิ้ลด้วย0 0 2 2 1 1นะครับ มันเป็น9ถ้าเราไม่เอาเบิ้ลก็ได้6ชุดนะคือ0 2 2 0 0 1 1 0 2 1 1 2เนี่ย นะครับ ถ้ามันจะออก0 2นะ ถ้ามันมา2ตัวนะครับอาจจะนำไปใช้2ตัวได้โดยเสี่ยงนะครับโดยเสี่ยง นะครับโอเคนะครับนี่ก็คือเลข2ตัวล่าง จาก3ตัวในปี58ต่อไปจะให้ดูปี59นะครับเรื่อยไปจนถึงงวดปัจจุบันนะครับ ครับอันนี้ในปี 2559 นะครับ24 งวดนะครับ24 งวด อันนี้ถ้าโทรศัพท์ของท่านดูภาพไม่เต็มจอให้ที่แตะไปที่ภาพนะให้แตะไปที่ รูปภาพนะครับเมื่อมันเกิดช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมานะครับให้เอานิ้วแตะไปในช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันก็จะเต็มจอของท่านนะครับ เต็มจอของท่าน อนุญาตให้ท่าน แคปหน้าจอถ่ายรูปไว้ดูได้นะครับได้ศึกษาได้ แต่อันนี้ก็เป็นเลขซึ่งเราบีบเข้ามานะครับบีบเข้ามา โดยใช้เลขที่มาออกมาบ่อยนะเพราะนั้นความเป็นไปได้ จากตรงนี้มันก็เป็นไปได้สูง ส่วนว่ามันจะไปสอดคล้องกับเลขที่หมุนแล้วตกลงมาเนี่ย อันนั้นผมไม่รับรองนะมันไม่รับรอง แต่มันก็พอจะนำไปใช้ได้ดีกว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือในปี59นะ2559ต่อไปให้ดูในปี2560 2559นี่ก็ไม่ผิดเลยนะฮะ2ตัวมาจาก3ตัวนะครับ ครับอันนี้ก็ในปี 2560 นะครับก็ให้ไปดูไวๆเลยนะฮะ สีน้ำเงินคือหลัก10สีแดงคือหลักหน่วยนะครับจะเห็นว่าใน3ตัวมา2ตัว มา2ตัวอยู่นะครับ2ตัวอยู่ นะครับบางงวดอาจจะมาตัวเดียวนะครับ ถ้าเลข3ตัวไปทำชุด2ตัวบนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะได้รวมเบิ้ลด้วยทั้งหมด51ชุดนะท่านคงจับด้วยมือได้นะ ด้วยแมนนวลนะครับไม่เข้าโปรแกรม ในนี้ก็ในปี 2560 นะครับ ผมจะให้ดูในปี 2561 นะครับ ครับอันนี้ก็ในปี 2561 นะครับ 2561 ก็2ตัวล่างนี้ก็ยังอยู่ใน3ตัวอยู่นะในชุด3ตัวนะครับ จะมีงวด6โลด83เนี่ยนะโลด83ครับงวด83ตรงนี้นะครับ มันไปอยู่แถว3อยู่ตัวหนึ่งครับงวดนี้ออก46ใช่ไหม46มันอยู่ตัวที่3อยู่อันแล้วก็นั้นก็จะอยู่1212นะ ซึ่งข้อเท็จจริงแล้ว มันเราเอา3ตัวเนี่ยมันค่อนข้างแน่นอนกว่านะฮะผมถึงขยายไป3ตัวแล้วมันก็51ชุดมันก็พอจะลงทุนได้ใช่ไหมครับ ก็คือเราก็เอาให้มันปลอดภัยไว้ก่อนนะครับปลอดภัยไว้ก่อน ส่วนจะออกจริงในงวดถัดไปเนี่ยยังไงนะผมไม่ได้รับประกันนะฮะอันนี้ก็ดูเป็นข้อมูลแล้วก็ใช้วิจารณญาณตัดสินใจเอาเองนะครับ ต่อไปให้ดูในปี62นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลปี62นะครับ ข้อมูลปี62จะเห็นว่าสีแดงเนี่ยฮะจะนำสีน้ำเงินอยู่ เพราะว่าผมหนักไปทางหลักหน่วยนะฮะ เพราะนั้นสีแดงเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าก็คือตัวหน้าน่าจะเป็นหลักหน่วยได้ดีนะครับ ก็เวลาท่านจับก็ลองพิจารณาดูนะครับ เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วว่าอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับ หรือความน่าจะเป็น สูงที่ความน่าจะเป็นสูงที่สุดแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกมันจะออกอย่างนี้ทุกงวดนะครับ นี่คือการนำเลขที่มันออกบ่อยจากที่ผ่านมาเอามาประเมินนะครับ มาประเมินสำหรับหาอนาคตนะครับสำหรับหาอนาคต นี่ก็คือในปี 2562 ต่อไป 2563 ครับอันนี้ในปี 63 นะครับ 2563 ในปีนี้จะมี 21 งวดนะครับ ปกติมันออกปีละ 24 งวดนะก็คือ 12 เดือนนะครับ เดือนละ 2 งวด แต่เนื่องจากปีนี้โควิดเริ่มระบาดนะผมจำแม่นนะผมย้ายจากกรุงเทพมาอยู่นครสวรรค์เนี่ยนะ พอลูกมาซื้อบ้านอยู่ที่นี่นะครับก็จะให้เรามาอยู่ที่นี่ นะครับผมก็จำแม่นเพราะว่าพอมาปั๊บโควิดมันระบาดนะมาตั้งแต่ต้นปีที่จริงหมอที่โรงพยาบาลวัดไร่ขิงเขานัดผ่าตัดตาผมนะตาเป็นต้อเนื้ออยู่ข้างหนึ่ง เขานัดผ่าตัดตาแล้วทีนี้พอดีเราผมมาอยู่ที่นี่ก็เลยแคนเซิลไปนะครับ ตอนนี้ตามก็ยังไม่ค่อยจะดีอยู่นะก็พยายามซื้ออาหารเสริมมาทานนะครับที่ว่าดีๆนะครับ เมื่อมาอยู่หน้าคอมพิวเตอร์มันก็แล้วไปใหญ่นะครับ นี่ในข้อมูลเลขล่าง3ตัวมา1ตัวหรือ2ตัวภายในปี63นะครับ ต่อไปจะให้ดูปี64นะครับ ที่เป็นข้อมูล เลข3ตัวมา2ตัวหรือ1ตัวเลขล่างในปี 2564 ครับก็คือเริ่มจากงวด142ถึง165นะครับ142ถึง165ก็ยังเอาอยู่นะภายใน3ตัวนะครับ ขอเรียนอีกครั้งว่านะครับ เรา นำเลขที่ออกบ่อยๆเอานำมาประเมินนะครับนำประเมินเพื่อหาเลขในงวดต่อไปเท่านั้น แต่ถ้าว่าเราไม่ตรงนี้เราสามารถเรา บังคับได้คือพูดง่ายๆบังคับได้แต่เลขที่มันจะหมุนหล่นลงมา2ตัวล่างโดยใช้วงล้อนั้นจะหล่นเลขอะไรนั้น เราไม่สามารถบังคับได้นะครับจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลเราก็ไม่สามารถบังคับได้ ดังนั้นเลขตรงนี้จะต้องไปสอดคล้องกับเลข2ตัวล่างที่จะออกหมุนวงล้อออกมาในแต่ละงวดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลที่ ในงวด ก่อนนั้นนะครับในปี64นี่ก็คือมันก็ออกอยู่ในนี้นะครับ ต่อไปให้ดูในปี65ครับอันนี้ก็คือเลข3ตัวมาอย่างน้อย1ตัวหรือ2ตัวเลขล่างในปี65นะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่ปี 58 มาจนถึง 65 นี่ ยังไม่หลุดจาก 3 ตัวเลยนะครับ ยังไม่หลุดจาก 3 ตัว ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเอาไว้พิจารณา ก็อย่าไปมั่นใจ 100% นะครับอย่ามั่นใจ 100% ไม่งั้นท่านถ้ามั่นใจแล้วท่านไปแทงหนักแล้วท่านจะเสียเงินนะครับ ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับท่านพิจารณาเองนะครับ พิจารณาความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นให้รอบคอบนะครับอย่าไปมั่นใจ 100% แล้วถ้าท่านเสียเยอะๆจะมาโทษผมไม่ได้นะไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านกำหนดของท่านเองได้นะครับ ว่าท่านจะเล่นหรือไม่เล่นท่านจะเล่นตัวละเท่าไหร่ โอเคนะครับนี่ในปี 65 ต่อไปให้ดูในปีปัจจุบันนะครับปี 66 ครับนี่ในปี 66 ก็คือปีปัจจุบันนะฮะปีปัจจุบันเลข 10 หน่วยล่าง 3 ตัวนะครับมาตัวหรือ 2 ตัว นะครับ ก็ในปี 66 นี้เพิ่งผ่านมา งวดแรกก็คือ17 มกราคมนะฮะ มกราคมพามีนาเมษาแล้วนะฮะ งวดวันที่ 2 พฤษภาก็คือ 815 นะครับ 815จะมา 2 ตัวหรือไม่นะครับ แล้วก็ งวดนี้นะครับในระบบคู่คี่เลขล่างนั้นผมได้เลขคู่ เมื่อผมได้เลขคู่ผมก็ต้องมองไปที่เลข 8 นะครับ ดังนั้นผมนำไปซื้อลอตเตอรี่ก็คือ 8558 นะครับไม่ว่ากันตรงๆนะ 8558 แล้วก็ 8118 ที่น้อยหน่อยเพราะว่าเลข 1 มันไม่ค่อยออกข้างล่างเลยออกน้อยนะครับ ออกน้อยแต่มันก็ออกได้ นะครับ ดังนั้นถ้าวิ่งก็ถ้าท่านอยากจะวิ่งก็อย่าไปเล่นเยอะนะก็วิ่งไปที่เลข 8 นะครับถ้าผมประเมินไม่ผิดหรือระบบคู่คี่มาเลขคู่ตัวหนึ่งครับ อันนี้เลขคู่ตัวมันคือมีเลข 8 แต่ถ้าเลขคู่มันไม่ออกในนี้ นะไม่ออกในนี้ เลขคู่ที่อยู่ต่างจากนี้ไปก็คือในนี้มี 8 มันก็เหลือ 0246 นะฮะ ถ้าในนี้ไม่ผิดก็เอา 0246 มาจับกัน 15 นะครับ 0105 2125 4145 6165 วิธีเล่นก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านกันเอาไว้ ครับนี่คือเลข 3 ตัวล่างมา 2 ตัวนะครับมา 2 ตัว หรือมาตัว 1 ตัวใดใน 3 ตัวตั้งให้ดูตั้งแต่ปี 58 เป็นต้นมาทั้งหมด 196 งวดยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด ส่วนต่อไปงวดนี้จะหลุดหรือไม่หลุด ก็ต้องพิจารณาเองถามว่ามันหลุดได้ไหม ได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถบังคับ ลูกบอลที่มันจะหล่นลงมาจากกองการหมุนของกองสลากได้นะครับตรงนั้นเราบังคับไม่ได้ จะออกมา2ตัวเบิ้ลก็บังคับไม่ได้อย่างเช่น5599อย่างเงี้ยนะก็บังคับไม่ได้นะครับ จะบังคับให้มันออกเลข8มาก็ไม่ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเสี่ยงทายอันนี้ก็เป็น เขายังออกแบบยังดีนะที่เขายังออกแบบ manual อย่า manual อยู่นะครับก็คือออกแบบธรรมดานะครับออก manual ถ้าใช้โปรแกรมไฟฟ้าหรือ ออกแบบดิจิตอลออกมานี่เล่นไม่ได้แล้วครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตรงนั้นมันบังคับได้นะครับ ยิ่งมีเทคโนโลยีแบบบล็อกเชนเข้ามาซึ่งสามารถบังคับหรือกะเกณฑ์ได้นี่ ยากยุ่งยากเลยนะครับ แต่ผมก็คิดว่ากองสลากน่าจะออกด้วยวิธีนี้ตลอดไปนะครับก็ใช้วิธีเสี่ยงทายแบบนี้นะครับคือเรียกวิธีเสี่ยงทาย คือแบบแมนนวลแบบมือหมุนนะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะเป็นแมนนวล บางอย่างมันก็บังคับได้เนาะ ก็ต้องรำลึกตรงนี้ไว้ด้วยนะครับก็ จะเสี่ยงอะไรก็พอประมาณนะครับขอเตือนนะครับ ยุคสมัยใหม่แล้วนะครับ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับอย่างน้อยท่านก็ต้องศึกษาดูแล้วก็ใช้สิ่งที่ได้รู้มานะครับเอามาประเมิน ทุกเรื่องนะครับประเมินที่จะเล่นประเมินที่จะใช้ประเมินอะไรก็ตามแต่ประเมินในการใช้ชีวิต เป็นต้นนะครับโอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่233นะครับ เลขล่าง3ตัวมา อย่างน้อย1ตัว ถ้ามาอย่างน้อย1ตัวเอาไปจัดชุดได้51ชุดรวมเบิ้ลถูกแน่นอน มา2ตัวก็ถูกนะครับโอเคครับสวัสดีครับขอทุกท่านโชคดีครับด้วยความปรารถนาดีจาก บ้านหวย Channel กดติดตามไว้นะครับ